โกเรสาโยคานิราภิบาลสาโพธะลาเอสวาโตสาวกสีวโฆอพหุไนโยพหุนนโยจักนิโยอันจาริกานิโยอนุตัมภญณยเขตังโลกัสสะ